ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงควันหลงของรายการแชมป์กีฬาเจ็ดสี เอช ดี แชมเปี้ยนคัพปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะทุกคนได้ทำการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศกันจบสิ้นไปแล้วนะคะ เป็นการพบกันระหว่างน้องใหม่นะคะ ภัทรบพิตรจากบุรีรัมย์และแชมป์เก่าสองสมัยราชวินิตบางแก้วจากสมุทรปราการนะคะทุกคนก็แข่งขันกันที่สนามสุพัชลาไสยบรรยากาศนะคะ อันนี้เราดูทางการถ่ายทอดสดนะ แบบโคตรคึกอ่ะ ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมทางฝ่ายผู้จัดช่อง เจ็ด เอช ดี ปีนี้คือแบบติดตามทุกคอนเทนต์นะ บอกเลยว่าแบบปังสุดๆนะคะ ปรบมือให้ ก็สำหรับรายการนี้นะคะ ในในนัดชิงเนี่ยเขาจะแข่งกันครึ่งละ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็จะพักครึ่งกันไม่เกิน สิบ นาทีนะคะทุกคน ก็จะลงเล่นฝั่งละ เจ็ด คน แน่นอนเพราะว่ามันคือฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนนะคะ ทุกคนก็ลงเล่นเกินกว่านี้ไม่ได้นะจ๊ะ ช่วง ห้า นาทีแรกนะคะ ทางภัทรบพิตรเนี่ยก็แบบบุกโจมตีราชวินิตบางแก้วนะคะ แบบบุกจนแบบเฮ้ยเฮ้ยมันโหดจังวะ เกือบได้ประตูหลายครั้งแต่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ จนกระทั่งราชวินิตบางแก้วนะคะ มาได้ลูกฟรีคิกจากน้องธีรศิลป์นะคะ ไม่ใช่ธีรศิลป์แดงดานะคะ อันนั้นมุ้ยนะคะทุกคน ก็น้องธีรศิลป์จากราชวินิตนะคะ ก็ซัดฟรีคิกเข้าไปแบบสวยสดหยดย้อยเลยนะคะ ทุกคนก็เฮก่อนเลยค่ะนำก่อนเฮก่อนนะคะราชวินิตบางแก้วขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากนั้นไม่นานค่ะทุกคนบ้าบอที่สุดเลย เพราะว่าทางภัทรบพิตรนะคะแบบเปิดหน้าโจมตีราชวินิตบางแก้วแบบสุดฤทธิ์เหมือนกันนะคะ จนกระทั่งมาได้ลูกตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ก่อนจบครึ่งแรกภัทรบพิตรก็ได้เฮอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าได้ลูกที่สองนะคะ ก็จบครึ่งแรกไปภัทรบพิตรขึ้นนำ สองหนึ่ง อ่า แล้วก็พักกันไปก็มีสีสันข้างสนาม เอ่อ รอบนี้ไม่มีโรนัลโดเนาะ เพราะว่าโรนัลโดตกรอบไปแล้วนะคะ โรนัลโดพร้อมล่ามส่วนตัวชอบมากเลยอะ่ะ เออ แต่ว่ารอบนี้นะคะ ก็มีท่าน อ่า ท่านประธานเป้นะคะ เอ็มบัปเป้นะคะ เออ มา มาเชียร์อยู่ที่ทางภัทรบพิตรด้วยนะคะ แล้วก็แบบผู้บรรยายเนาะ ภาคสนามเขาก็ไปคุยกับทั้งแฟนบอลทั้งสองฝั่งนะคะ ก็สนุกมากนะคะ ก็ทุกคนมีส่วนร่วมมา มัน มันดีมากเลย ชอบมากเลยนะคะ มาต่อที่ครึ่งหลังนะคะ ทุกคน สองสาม นาทีแรกนะคะ ภัทรบพิตรก็ให้ลูกที่สาม แล้วก็ลูกที่สี่ เอาตั้งตัวไม่ทันนะคะ ยังตั้งตัวไม่ติดเลยอะ่ะ ก็ได้ลูกขึ้นนำทิ้งห่างไปอีกนะคะ ทุกคน แล้วก็มันมีช็อตดราม่าช็อตหนึ่งนะดราม่าปะวะ ไม่รู้เหมือนกันอะมันจะมีช็อตที่ทางภัทรบพิตรอะเขาดึงเสื้อของราชวินิตบางแก้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นอะทางราชวินิตอะกำลังบุกอยู่หน้าเขตโทษอะเออเส้นตรงนั้นเลยอะแล้วก็ทำฟาวล์แล้วกรรมการให้ใบเหลือง ขอปรึกษาชาวเน็ตว่าเขาเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่า น้องที่อยู่ภัทรบพิตรที่ดึงเสื้อ แล้วถ้าเป็นตัวสุดท้ายเนี่ย จริงๆมันเหลืองเฉยๆ หรือว่ามันยังไง แดงไหมหรือยังไง ส้มไม่มีนะ เออ มีแค่เหลืองกับแดง เออ ยังไงดี อ่ะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะทุกคน มันมีอีกช็อตนึงเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นช็อตใบแดงนะคะ ก็ทาง ทางราชวินิตบางแก้วนะคะน้องเขาเอามือไปสกัดบอลหน้าประตูนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ได้ใบแดงแล้วก็ทางราชวินิตก็เลยเหลือแค่หกคนนะคะทุกคนหลังจากนั้นก็ภัทรบพิตรเนี่ยก็ยิงรัวๆไปอีกนะคะจบการแข่งขันชนะไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อหนึ่งนะคะทุกคนก็ฟอร์มร้อนแรงมากนะคะสำหรับภัทรบพิตรก็ยินดีด้วยนะคะกับน้องๆทุกทีมเลยนะที่ได้เข้าไปเล่นในรายการนี้นะคะสองร้อยห้าสิบหกทีมนะคะสำหรับภัทรบพิตรนะคะคือบอกเลยว่าว้าวมากเป็นม้ามืดม้ามืดแค่ชื่อโรงเรียนปะแต่ว่าชื่อนักเตะอะถ้าใครไปส่องดูมีนักเตะทีมชาติ ยู ยี่สิบ อยู่ในนั้นด้วยนะอุ้ยเล่นกันดีมากนะคะบุรีรัมย์โมเดลอะทุกคนคือเลิศนะดูมีระบบมีแบบแผนมากอันนี้ก็ต้องชื่นชมทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าเขามีเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะแล้วก็มีรูปแบบการทำทีมที่ชัดเจนด้วยเหมือนกับว่าเขาจะส่งเสริมนักเตะตั้งแต่เด็กแล้วก็พอเด็กที่เขาปั้นมาเล่นเข้าตาเล่นได้แล้วเขาก็จะเอามาเล่นในไทยลีกอย่างเช่นน้องโชติเมืองปัดน่ะอันนี้เรายกตัวอย่างหนึ่งคนนะแต่จริงๆมันมีมากกว่านี้เออก็คือแบบน้องก็มีโอกาสได้มาเล่นในไทยลีกแล้วนะทุกคนก็ถือว่าเป็นการวางรากฐานที่ดีมากเลยนะคะอันนี้ก็ต้องชื่นชมทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยกูดทีมที่ชนะเลิศนะคะก็ได้ทุนการศึกษาไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะส่วนรองแชมป์นะคะก็ได้ไป ห้าหมื่น บาทแล้วก็ที่สามเนี่ยได้ไป สองหมื่น บาทอีกหนึ่งรางวัลที่อีฉันรู้สึกประทับจิตประทับใจมากนะคะก็คือรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนะคะนอกเหนือจากเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนี่ยเขายังได้แพ็กเกจตรวจสุขภาพจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยเลิศอ่ะคือไม่รู้ว่าที่อื่นให้ไหมแต่ที่นี่ให้นะก็เออเป็นรางวัลที่ดีมากเลยนะคะอ้าวปรบมือสุดท้ายนี้นะคะก็จะมาย้ำตามที่ทางผู้บริหารของช่องเจ็ดเนี่ยเขาได้พูดเอาไว้ก่อนที่จะจบรายการนี้ไปนะคะอันนี้ก็มาย้ำอีกทีหนึ่งให้น้องๆแบบเผื่อมีใครที่แบบสนใจอยากเล่นรายการนี้นะคะจะได้ไปเตรียมตัวนะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยประชาสัมพันธ์ละกันเพราะว่าชอบรายการนี้มากๆเลยนะคะอ่ะก็ทางผู้จัดเนี่ยเขาบอกแล้วว่าปีหน้าเนี่ยสำหรับฟุตบอลเจ็ดคนอ่ะเขาไม่อั้นเลยนะคือใครอยากแข่งก็คือสมัครเข้ามาได้เลยก็คือไปเตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็มีวอลเลย์บอลด้วยนะคะและปีหน้าสำคัญมากเขาจะเพิ่มอีกสองกีฬานะคะก็เป็นบาสสามคูณสามแล้วก็ ตะกร้อ ก็เนี่ยแหละจะได้เป็นเวทีให้น้องๆอ่ะมาแสดงความสามารถรวมไปถึงโรงเรียนแล้วก็พวกผู้ฝึกสอนทั้งหลายนะคะจะได้มีโอกาสในการแสดงศักยภาพตรงนี้ด้วยสุดยอดช่องเจ็ด โอเคทุกคนวันนี้ก็จบเท่านี้นะคะก็ยินดีด้วยกับแชมป์ใหม่นะคะภัทรบพิตรนะคะส่วนทีมที่ตกรอบหรือว่าไม่ได้แชมป์เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะน้องๆก็สู้กันต่อไปนะคะหวังว่าจะได้เห็นน้องๆขึ้นมาเล่นในทีมชาตินะคะโอเควันนี้ไปละบาย